นี่ครับ นี่ครับแซลมอน นี่ครับพี่น้อง อืม แตงร่วงครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับพี่คมพาชิมเหมือนเดิมนะครับผมครับ ครับ วันหยุดนะครับพบกับพี่คมพาชิมเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับวันหยุดเมนูของพี่คมนะครับจะพามาชิมนี่ตำแซลมอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับแซลมอน นี่ครับพี่น้อง อืม ทีแรกผมว่าจะยำนะครับแต่คือนึกไปนึกมาโอ้ยตำดีกว่าครับ ตำเห็นเขาตำไงดูในคลิปเห็นเขาตำเลยลองดูครับ เราตำเครื่องเครื่องเราก็มาเทราดก็ปลานะครับ อืม อร่อยครับ จะเจอครับ พี่คมพาชิมได้ทุกวันอาทิตย์นะครับผมเพราะผมจะถ่ายประมาณวันอาทิตย์วันเดียวนะครับเนาะเพราะผมทำงานช่วงนี้ ไม่ได้หยุดเลยครับหกวัน ส่วนใหญ่จะหยุดวันอาทิตย์วันเดียว ก็เลยส่วนใหญ่จะทำวันอาทิตย์เลยนะครับพบกันในทุกๆวันอาทิตย์นะครับช่วงบ่ายๆอย่างนี้แหละทุกทุกอาทิตย์นะครับผม ใครอยากกินเมนูอะไรก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวพี่คมจะทำให้ชิมนะครับ อืม นี่ครับผักแตงครับผมซื้อมาแกม แซลมอนสดๆก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปก็ แนะนำเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมทุกคนเนาะ ผมจะได้ ทำตามนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นผักกาดแก้วนะครับเนาะ ราด จิ้มย้อนหน่อยนะครับ ลองดูครับนี่ครับ อร่อยจริงๆครับพี่น้อง ผักกาดแก้วกับหวาน เข่ากันเลยครับ เข่ากันครับ อร่อยคักๆพี่น้อง ภาษาโคราช อร่อยคักๆ เดี๋ยวเขาจะงงนะครับพี่คมเป็นคนโคราชนะครับผมพูดสำเนียงโคราชเลยครับตอนนี้เนาะ นี่ครับ แตงร่วงครับพี่น้อง แตงรุดออกจากปาก นี่ครับแซลมอนโต๊ดๆ ตำนี่พี่คมเป็นคนตำเองนะครับผม แซ่บแซ่บ หมดแล้วพี่น้องเอ้ย น้อยเกินไปแซลมอน ชิ้นสุดท้ายอืม พี่น้องลองไปทำดูนะครับแซ่บแซ่บหลายๆอันนี้ เราตามตามเครื่องก่อนนะครับ ตามเครื่องตามอะไรเซตก็คลุกคลุก ใส่ทุกอย่างแล้วก็เรามาเทราดเอานะครับเนาะ จะได้ไม่เละด้วยปลามจะได้ไม่เละ ยังไงก็ลองไปทำตามดูนะครับผม รสชาตินี่ปรุงเอาแล้วแต่ใครชอบรสไหนนะครับเนาะ เพราะมันชอบไม่เหมือนกันนะครับรสชาติ แต่สำหรับผมนี่ ต้องเปรี้ยวหวานเผ็ดนะครับ โอ้อร่อยคักๆพี่น้อง อร่อยคักๆ หมดแล้วครับพี่น้องครับเนาะไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่คมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมพี่น้องเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกัน เราเจอกันทุกอาทิตย์นะครับทุกวันหยุดเนาะพี่คมจะ ลงคลิปประมาณทุกวันหยุดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมถ้าชอบคลิปของพี่คมนะครับผม ยังไงขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ